สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ น้องโกกิไม่ทนนะครับ ล่าสุดบุกถึงเพจครูโลมนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ครูโลมนะครับ โพสต์แซะน้องโกกิแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ครูโลมก็บอกว่า อีจุดๆๆ คอจุดๆๆ นะครับ สงสัยมันนอนตกหมอนตอนน้อยประมาณนี้ครับพี่น้อง คอมันเลยเอียง ปากร้ายเป็นที่หนึ่ง ยามเพิ่นฟ้อน คนเบิ่งได้ตะแคงเบิ่งเอา คอสิหักนำมัน พี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นครับน้องโกกิบ่ทนครับพี่น้อง บุกไปคอมเมนต์ถึงใต้โพสต์เพจครูโลมเลยพี่น้องนะครับ บอกว่าพูดออกมาอีก พูดออกมาอีกค่ะ ชอบนะครับ มันแสดงถึงความเป็นครูได้ดีมากๆ เลยค่ะ บูลลี่เลยจ้า ไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นหรือตกต่ำลง แต่อย่าหาว่าเด็กสอนนะคะ คำพูดมันบ่งบอกถึงตัวตนได้ดีมาก สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลสุดๆ ฉันภูมิใจที่เป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน ที่มาเม้นคือมาขอบคุณนะคะ อย่าเข้าใจผิด ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ในส่วนของน้องโกกิก็เข้าไปสอนเชิงนะครับ ถือว่าสอนเชิงก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าน้องโกกิอายุน้อยกว่าครูโลมเนี่ยเป็นเท่าตัวครับพี่น้องนะครับ แบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ บุกฟาดเดือดถึงเพจของครูโลมอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ป๊าดครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็มี FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับ แล้วก็ล่าสุดเพจสบายดีก็ฟาดซอยน้องโกกิแบบซี้นะครับ บอกว่าสภาพคนที่อีเบี้ยวเรียกว่าครู ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วก็แคปในส่วนของโพสต์ของครูโลมมาแปะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เอาในส่วนของโพสต์คอมเมนต์ของน้องโกกิมาแปะพร้อมครับพี่น้องนะครับ ในเพจสบายดีทูเดย์ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้น FC ของทั้งโกกินะครับ ของทั้งบอสบิ๊กก็เข้าไปร่วมกันฟาดเดือดครูโลมอีหลีครับพี่น้องนะครับ หมุนอุ้ยปุ้ยแหลกเอเล่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เอ้า เรื่องนี้สิจบแบบใดครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ขยายวงกว้างไปอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ